สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง พระอสีติองค์ที่หกสิบเก้าประวัติพระ ปุณณปันตนีบุตรเถระ บุพกรรมในอดีต ท่านพระปุณณมันตนีบุตร ก่อนที่พระพุทธเจ้า พระนามว่า ปทุมุตตระทรงอุบัติ ท่านบังเกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล ในกรุงสาวัตถี ถึงความเป็นผู้รู้เดียงสาขึ้นตามลำดับ แล้วได้ออกบวชเป็นดาบส มีชฎิลเป็นบริวารเป็นจำนวนมาก ต่อมาในกาลต่อมา เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ปทุมุตตระ เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว ทรงแสดงธรรมแก่สัตว์เหล่านั้น ผู้ควรแก่การตรัสรู้ จึงไปยังวิหารพร้อมกับมหาชน นั่งอยู่ท้ายบริษัท แล้วฟัง ธรรมอยู่เห็นพระศาสดา ทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ ในตำแหน่งเลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นธรรมกถึกจึงคิดว่าแม้เรา ก็ควรเป็นเช่นนั้นบ้าง ในอนาคต ในเวลาจบเทศนา เมื่อบริษัทลุกขึ้นแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลนิมนต์ แล้วกระทำมหาสักการะ แล้วกราบทูล พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยการกระทำอันยิ่งนี้ ข้าพระองค์มิปรารถนาสมบัติอย่างอื่น เป็นภิกษุก็ภิกษุนั้น พระองค์ทรงตั้งไว้ ในตำแหน่งอันเลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นธรรมกถึก ในที่สุด ของวันที่เจ็ดฉันใด แม้นข้าพระองค์ ก็ฉันนั้น พึงเป็นผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นธรรมกถึก ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาล แล้วทำความปรารถนาแล้ว พระศาสดาทรงตรวจดูอนาคต ทรงเห็นว่า ความปรารถนาของเขาจะสำเร็จ จึงพยากรณ์ว่าในอนาคตกาล ในที่สุดแสนกัป พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม จักอุบัติขึ้น เธอบวชในศาสนาของพระพุทธโคดมพุทธเจ้านั้น จักเป็นผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้เป็นธรรมกถึก ท่านกระทำกรรมอันงามตลอดชั่วอายุ จุติจากอัตภาพนั้น เก็บรวมบุญ สมภารอยู่นับแสนกัป ท่องไปในเทวโลก และมนุษย์โลกทั้งหลาย สมัยพุทธกาล ในพระพุทธบาทกาลนี้ ท่าน พระบุญณ ปันตนีบุตรเถระ บังเกิดเป็น บุตรพราหมณ์มหาศาล ในบ้านพราหมณ์ชื่อว่า โทนวัตถุไม่ห่างไกลจากกรุงกบิลพัส เดิมชื่อว่า บุญณ เรียกชื่อตามที่เป็นบุตรของ นางปันตนีพรามณีว่า บุญณมันตนีบุตร บุญณมานพเป็น หลานของท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ พระนางมันตนี พรามณีผู้เป็นมารดา เป็นน้องสาวของท่าน เป็นที่ บุญณ มานพ ได้เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เพราะอาศัย พระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นลุง เป็นผู้ชักชวน มาให้บวช พระอัญญาโกณฑัญญะ ให้บวชในพระพุทธศาสนา ในตอนที่พระบรมศาสดา ประทับอยู่ณกรุงราชคฤห์ ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นลุง ไปที่กรุงกบิลพัส ได้ให้บุญณมานพ ผู้หลานชายบวชในพระพุทธศาสนา ครั้นบุญณบุตรบวชแล้ว ไปอยู่ที่ชาติภูมิ บำเพ็ญเพียรไม่นาน ก็ได้สำเร็จ พระอรหันต์ ตั้งแต่อยู่ในคุณธรรมสิบประการ ท่านบุญนะ ตั้งอยู่ในธรรมสิบอย่างคือ มักน้อย สันโดษ ชอบสงัด ไม่ชอบเกี่ยวข้องด้วยหมู่ ปรารถนาความเพียร บริบูรณ์ด้วยศีล สมาธิ ปัญญา วิมุตติ ความรู้ในวิมุตติ แม้เมื่อมีบริวาร ท่านก็สั่งสอน ให้ตั้งอยู่ในคุณธรรม สิบประการ ครั้นต่อมาภิกษุที่เป็นบริวารของท่าน ลาไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลพรรณนาคุณของพระอุปัชฌาย์ตนว่า ตั้งอยู่ในคุณธรรมสิบประการนั้น และสั่งสอนให้บริวาร ตั้งอยู่ในคุณธรรม สิบประการนั้นด้วย สนทนาธรรมกับพระสารีบุตรเถระ ในเวลานั้นพระสารีบุตรนั่งอยู่ณที่นั้น ได้ยินภิกษุเล่า ได้ยินภิกษุเหล่านั้น ทูลพรรณนาคุณของพระบุญนะ มีความประสงค์อยากจะรู้จัก และสนทนาด้วย เมื่อพระบรมศาสดา เสด็จมาเมืองสาวัตถีแล้ว ท่านบุญนะมาเฝ้า พอหลีกไป ที่เฝ้าแล้ว พระสารีบุตรทราบว่า พระสารีบุตรทราบข่าว จึงเข้าไปหา สนทนาปราศัยกันแล้ว ไต่ถามถึงวิสุทธิเจ็ดประการ ท่านพระบุญนะ ก็วิสัชนา ชักอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบด้วยรถ ในที่สุด แห่งการปุจฉาวิปัสสนาวิสุทธิเจ็ดประการนั้น พระเถระทั้งสอง ก็อนุโมทนาภาสิทธิ์ของกันและกัน เอกตทัคคะในทางผู้เป็นพระธรรมกถึก ท่านพระบุญนะมันตนีบุตรนั้น อาศัยความที่ตนตั้งอยู่ ในคุณเช่นใดแล้ว สอนผู้อื่นให้ตั้งอยู่ในคุณเช่นนั้น พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องสรรเสริญ ในตำแหน่งเอกตทัคคะว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุญนะนี้เป็นเลิศแห่งภิกษุสาวก ทั้งหลายของเรา ผู้เป็นธรรมกถึก ธรรมกถึกทิกานังครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ